เงินหลายเงินอยู่เด้
เจ้าจากเงี้ย
เราไปอำเภอเวลาหมอมันเก่ง อำเภอ ง่ายกว่า ฮะ เอาเงิน ท่านบอกก็มาเอาเนี่ยสิให้ดอกเขา
เฮ็ดจังไดเนาะ
จ้ะ
ลาวของข่อยนี่น่ะเฮ็ดจังได
ให้ ของเมียเอาไว้เป็นหนัง โอ้
ชอบอยู่เรื่อยๆนี่ผมว่านี่สิ
มื้อนี่ ตัวไทยบ้านมันซำได
ไม่เมาเรียงหน้าเรียงก็มาทายออกบัดนี้โอ้ยนายหลาย
มาถามยายว่าบ่ได้มาเอาว่าซั่น เพิ่นบ่ม่วนบันทงบ่อาจารย์นี่คือว่าจังไดมื้อเช้านี่
ว่าอยู่
เหรอ
ได้ยินเพิ่นว่าอยู่
เตรียมตัวรู้แล้วเขาก็ถือไปมันเมื่อคือเก่า เอาพร้อมเขาออกมาเขาพร้อมออกมือเช้าเอามาก็ได้ เพราะว่ามันเป็นนโยบายเป็นบุญเป็นกุศล ทำบุญกับมีกองการสวดพระพุทธมนต์ฉลองสมโภช ในส่วนบุญส่วนกุศลของเฮา นะครับเฮาก็รับพร เป็นเรื่องคนละเป็นเรื่องคนละ ตั้งเรื่องร่วมกันทุกละผู้ใดพร้อม มากันเขาพร้อมมือสองจะมาพร้อม แต่เขาแง่ มันกับเพื่อนนี่ คารวะกับ มาสร้างผมว่าแห่ มันไม่เป็นอย่างไรเอาเรื่องแห่เขาก็มีเวลาอยู่ แต่ว่าจะครอบเพื่อเราเขาจะ ยืดเยื้อไปเป็นเวลา เขาก็จะ กดเกณฑ์ผู้มีการเรียนที่ได้ ลูกได้ร้อยได้ลูกแก่มันก็ ให้โอกาสของญาติของโยมอยู่หรอกก็ถือคิดว่า โอ้ยอันเป็นที่หลวงพี่แต่เป็นว่าดอกเป็นผู้อาจารย์เฮา นี่ เอาเขากันมาเขากันมาติดไป ร่วมกันบุญของใครของมันต้น นะครับพ่อแม่ครูอาจารย์เข้าเลย นี่เลย สาส่วนญาติโยมลูกหลาน พ่อแม่ได้เฮ็ดได้ทำ นะครับต้องสร้างบุญสร้างกุศล พระลาเขาก็ได้ไม่ โบสถ์เขาก็ได้ไม่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา ภะเย
วิปติปฏิปหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายาปริตังครูสมังคลัง วิปติปฏิปหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพภายาวินาศายาปริตังครูสมังคลัง วิปติปฏิปหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลกวินาศายา วาลิสุวัตลาคาสันตุเทวตา อาธรรมังมุนิราชัสสาสุนันตุสัพพโมคทัง อาเกกเมตลุเกสิเมติกาลตเต ยันตลิเทวิมาเน วิเทวตุจักขาเมตลุวันนะ หาเมเกหาตุมิเกเต ภูมาติยัน
ธัมมังสัมปันตังนิโรธธัมมังติ ภาวติเตตะภะคะวตาภวะจะเก ภูมาเทวาสัตตมนุสาเวสุ เอตัมภะคะวะตาปาราณสียังอิทิปตเนมิกตาเยอนุตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อาปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเนนวาพระมุนวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภูมานังเทวานังสัตตังสุ ตาเทวาสัตตมนุสาเวสุ สุทิตานังเทวานังสัตตังสุตวา นิมานา รติเทวาสัตตมนุสาเวสุ นิมานา รตินังเทวานังสัตตังสุตวา ปารามิมิตาปะสวัตติเทวาสัตตมนุสาเวสุ อา นิมิตาปะสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวา บรหมปาริสตาเทวาสัตตมนุสาเวสุ บรหมปาริสตานังเทวานังสัตตังสุตวา บรหมปโรหิตา
แต่ว่าหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อนิ่ง คน มาส่งเราก็ได้แต่ว่าโซ่เฟื่อหลวงพ่ออ่อนกับหลวงพ่อสามารถมาให้เลยเขาได้แจ้งให้
เพื่อเกมแค่ว่า เกมแค่ของใครของมันเหมือนกันหรอก เอาเงินเก็บไปได้ของใครของมันเด้อ มือเศร้าจะมาอีก ละกองละกอง มาต้นครับหลาย กองนับกันนี่ตัวนี้ โอ้ มาตรงนั้น กลับมาเอา พอดีผมมีงานอยู่เหนืออยู่ กันนาดี อุดร มือที่ได้เป็นมนต์คุณ ที่มันเป็นเทศก็ได้ไปเอาทั้งกันนึง
ทุ่มเทจตุปัจจัย สละเวลาขึ้นมาดูมาแย่งอยู่ทุกเดือน นะครับมาติดตาม การก่อสร้าง ย่าง ปีหน้าฟ้าใหม่เฮาก็เฮ็ดกันอยู่เก่าแล้วล่ะ นะครับตราบใดเขายังมีชีวิตอยู่ ได้ร่วมพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา เพิ่นเป็นผู้ชี้แนะแนวทางผ้า ญาติผ้าโยมเพชร ผ้าญาติผ้าโยมจัดทำบุญทำทานทำกุศล สิ่งใดที่มีประโยชน์ เข้าหาเงินหาทองเบิดปี ต่อไปเขาก็จะ เขาก็จะได้ฉลองกันละเดือนกุมภา ภายในเดือนกุมภานี่ละต้นเดือนกุมภาซ้ำไหม เขาเตรียมตัวอีกฉลองโบสถ์เขาฉลองศาลาฉลองประตู โขงเฮาซุ้มประตูเฮา กำแพงรอบวัดเฮา นะครับ เป็นบุญใหญ่อีกทีนึงนะครับเป็นบุญใหญ่3 คืนละคุณมา ทางคณะกรรมการหน่วยงานเพิ่นไปจ้างหมอลำมา ฉลองให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันแล้ว ในราคา 20,000 บาทโอ้ 200,000 บาทคุณหมอลำเพิ่นจ้างคณะใหญ่ ช่วงนี้เวลาของเรา 7:05 น.ก็รอพระคุณเจ้าทั้ง คำเจริญยังว่ากันมา เอามาร่วมกันเรียบร้อยแล้วลงบัญชี ไว้เรียบร้อย นะครับเขาก็จะได้ขึ้นไป พารับศีลถวายอาหารบิณฑบาต แต่พระคุณเจ้า พอพระคุณเจ้าสันปั๊บ เขาก็ลงมาแล้วไป ลงมาต้นไหนต้นมันยาญาติกัน คอยเห็ด เขาจะได้ไปแห่ ครูบาอาจารย์สันเขาสดขึ้นถวายเลย นะครับ อาจจะมีการยืดเยื้อไป เราว่ากันนะครับแก้แล้วครับ ขณะของเงาเพิ่นมาตั้งแต่6 โมงพ่อใหญ่สมบ้านลงบัตร ผมก็ว่าผมมาเศร้าว่าเดียวพ่อใหญ่สมยืนหลังจันอยู่เก่งก็บอกเราส่งมาเรียก เพราะว่ามันจะ ที่โชคไม่แล้วได้บาทนี่ เพิ่นที่โชคไม่แล้วหาเจ็ดที่เพิ่นที่โชคไม่แล้ว คนใจโตลูกสีเฮา ไอ้ยังว่าเป็นก็สิเสียหลายล้านอยู่ โอ้ยได้ผู้สปอร์ตที่ละ เป็นผู้นำเฮาสู่ได้ทุกรูปแบบ งานวัดงานบ้านงาน สงกรานต์ปีใหม่เราก็ขาดวันครูบาอาจารย์มาเยี่ยมมายามเป็นการเป็นงานใจ เราเฮ็ดได้ เอาพี่น้องเฮาเบิ่งเด้อลูกหลานเฮาคณะกรรมการผู้ชายเฮา บอกแม่ตู่แม่ตานิมนต์เพิ่นนางไปพี่แต่ฮอดซุ้มประตูนี่ก็กลับขึ้นมาทางนี้ วัดเฮาก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วสิครับ ปานวัดเมืองอยุธยาเลยนี่อุ้ย สนามยางนี่ นี่แหละครับศรัทธาเฮามันหลาย ที่จะพัฒนาขึ้นมา มันเป็นคือหมอลำบอกวีระพงษ์ลำเหรอ วัดที่จะสั่งเขาสั่งหมอลำก็ลำไปทงหน้าก็ถือเข้าแล้ว พี่น้องเอ้ย เพราะว่าศรัทธาของเฮาเงินมันหลายลูกหลานกันทำบุญทำทานอยู่นี่ เงินมีทองร่ำรวยแล้วก็อยากเฮ็ดอยากสร้างตัวเกิดมาในชีวิตของเขายังมีชีวิตอยู่ อยากสร้างบุญสร้างกุศล โอ้ยก็อยากปลุกพุทธคนนี้นี่เด้พ่อตู้ไว้เพราะว่าเอา ก็อยากเฮ็ดห้องน้ำห้องนี้เด้อข่อยมีเงินมีศรัทธา เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ขับแล้ววัด เป็นบุญเป็นชิ้นก็ไปตั้งงบบุญแล้ว ศรัทธาก็บ่ลำมันเป็นจังซั่นวัดในเมืองของเขาเป็นจังซั่น มันสมัยเจริญสมัยลูกหลานเฮาหาเงินหาทองได้ ถ้าเฮาก็ต้อง เฮ็ดไปตามยุคตามสมัยมันน่ะ นี่ดีแล้วโอ้จะเป็นดีใจน้ำดีใจน้ำศรัทธาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้าน ถ้าเฮาบ้านก็ก้อนเฮา ตั้งอกตั้งใจมือเพื่อนนี่ไปเช็คเบิ่งกับพ่อใหญ่ทอง ไปเช็ควัดทุกคนนะครับมันบ่มีผู้ที่หลุดพันหามีแต่เลยขึ้นไป ผมเลยขอพ่อว่าหาแสนสบายกว่าเฮาแต่เรา เป็นทุนเขาสิจัด งานฉลองโบสถ์ฉลองศาลาการประเรียนเฮา เป็นต้นทุนไว้เพื่อการจัดการค่าใช้จ่าย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งของเฮาที่ถวายพระคุณเจ้าถวาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้อาราธนานิมนต์มา ต่างอำเภอต่างจังหวัด นะครับ ต่างอำเภอต่างจังหวัดเพิ่นสิมาโอ้ยประมาณอย่างหน่อยพระอาจารย์เพิ่นบอก ประมาณ300 รูปเลย นั่นแหละครับเข้าจัดตั้งทุนไว้ แต่ว่าเข้า พ่อแม่ครูอาจารย์ออกนโยบายว่าเข้าเรียนดี มันสมบูรณ์แบบแล้ว ผิดทางคนนี้ผิดทางคนนี้ผิดทางคน ทางคนเดียวโตไปผู้เฒ่านั้น เอาเฮาซอยกันไปเด้อแถวบ้านเฮา โตเงาๆอยู่ใส่แน่ เอามาผู้เฒ่าแม่ตู้แม่ตาเฮานั่งรอใส่บาตร ว่าคุณเต่าเฮาออกรับบิณฑบาต ผู้แข็งแรงแน่กะจะไปนั่งให้แท่นผู้เฒ่าได้หรอเพื่อให้ผู้เฒ่านั่ง เอามา
ก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องนะครับ ก็คงจะได้เวลาแล้วเพราะว่าทั้ง อาจารย์คำเจริญเพิ่นก็กำลังออกมาแล้วนะครับเนาะ กำหนดการวันที่26เนาะครับเนาะ7 โมง กับพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาตภายในวัดนี่นะครับให้พี่น้องเขาตั้งแถวโค้งว่าพี่ก็ได้เนาะครับโค้งเพราะว่า พี่น้องเขาก็หลายเนาะครับเนาะ8:30 น.แห่องค์กฐินนะครับบริเวณรอบวัดเท่านี้ละแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับเนาะทั้งคณะกรรมการเพื่อจะจัดให้พี่น้องเขานะครับเนาะ7 โมงฮอด8:30 น.นี่ก็คือ ครูบาอาจารย์เพื่อจะออกรับบิณฑบาตถวายภัตตาหารนะครับเนาะ เวลา พระพุทธเจ้า ฉันอาหาร เขาก็จะแห่ทำพิธีแห่เนาะครับเนาะกองย่าเขาเพิ่นก็ คงจะเตรียมพร้อมแล้วเนาะครับ เวลาแห่ก็คือในกำหนดการของเพิ่นก็คือ 8:30 น.เนาะครับเนาะ เวลาประกอบพิธี ถวายองค์กฐินสามัคคีก็คือเวลา 9:30 น.เนาะครับเนาะ ฉะนั้นจึงขอประกาศประชาสัมพันธ์พี่น้องที่มาร่วมบุญมื้อนี้เนาะครับเนาะ กำหนดเวลาขึ้นเช้ามื้อนี้เนาะครับเนาะให้พี่น้องเข้า ตั้งแถวพี่นะครับโค้งมาทั้งหาแผงเป็นรูปเลยเนาะครับเนาะยับออกกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสถานที่ยังก็แคบเนี่ยพี่น้องเขาก็หลายเนาะครับเนาะฉะนั้นก็ ประกาศประชาสัมพันธ์ยังพี่น้องเขาทุกคนเนาะครับเนาะ เพราะว่าอาจารย์ ท่านเจริญเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็จะออกรับบิณฑบาตเลยเนาะครับเพราะว่าระยะเวลานี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะครับเนาะแต่เวลาเดินตรง มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้เนาะครับเนาะสำหรับเวลา พระคุณเจ้าเพิ่นเนาะครับนอกจากนั้นจึงขอประกาศประชาสัมพันธ์พี่น้องเฮาเนาะครับ
ครับ เรื่องเวลาเฮาท่านพอประธานอ่อนต้องอ่อนเป็นประชาสัมพันธ์ เฮาเข้าใจนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนไปตามสถานการณ์ของงานเฮาก็บ่เป็นหยังดอก เลื่อนขึ้นธรรมดาแล้วครับ วันที่ 26 ตุลาคม แรม7ค่ำเดือน11ปีมะเสงนี่7 โมงพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต ถวายพระทหารแด่พระภิกษุสามเณร 8:30นะครับ เขาก็จะได้เตรียม นะครับเตรียมแห่องค์กฐินสามัคคีของเขา และ บริวารนอกอุโบสถนะครับ เขาก็เปลี่ยนนอกอุโบสถท่านนอกนะครับสายนอก นั่นแหละครับเพราะว่า กำหนดการของเขาก็รอพระคุณเจ้ายังมาวันครบนะครับก็เลย7 โมงไปเป็นธรรมดา สำหรับไปออกเขาเฮา หาโต๊ะหายังให้เพิ่นนั่ง สำหรับคนหนุ่มเฮาก็ พอสละให้แม่ตู้แม่ตาเฮาก็ สละเก้าอี้ออกให้แม่ตู้เฮา นั่งรอคอยใส่บาตรพระคุณเจ้านะครับ แต่เฮามันของธรรมดาแหละครับคนส่วนมาก เอาพี่น้องเฮามันคันมันหลายก็คือมันขับสถานที่ของที่เฮือนเฮาล่ะ สั่งบักไม่ไว้ ย่ามลูกย่ามหลานบ่มีเขาบ่อยู่นำมีสองเท่ากับห้อย เดือนละเที่ยก็ทำความสะอาดไปได้แล้ว งามลูกโง่มากมันคือหลังน้อยแท้เงื่อนว่า ลูกไผ่แน่ลูก เขยแน่ลูกชายลูกสาวแน่หลานชายหลานสาวแน่มาร่วมกัน เป็นงานเทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษาบุญกฐินบุญประจำปี สมมติสงกรานต์จังสิลูกหลานถึงมาตุ่มมาโฮมคือหลังน้อย วัดเท่านี่คือกัน ที่จริงก็ว่ามันกว้างพอสมควรแล้วว่าสิ่งก่อสร้างของเรายังเกะกะอยู่ มันบ้านเขาลูกเขาร้อย รักกันเอา แป้งกันเอาครับเพราะว่าคำที่อยู่ได้คำใจอยู่ยาก ทำบุญทำกุศลมันก็ยากแน่ ถึงบทสะดวกกะยาเพราะว่าเฮาใจของเฮาเต็มเปี่ยมใจของเฮาทำบุญทำกุศลครั้งนี้ด้วยแดง ใจบริสุทธิ์ตั้งอกตั้งใจ ให้มัน ขาวสะอาดผุดพองใจเย็นใจดีอย่ามีโกรธอย่ามีโทษอย่ามีเที่ยง ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาของแม่ตู่แม่ตาที่ตั้งอกตั้งใจพาลูกพาเต้า ลูกเต้าก็ว่าแม่เจ้ามีระบอกเงินเฮ็ดกองกฐิน กองละ 1,500 บาทนี่ แม่ตู้ก็ว่าบ่มีครบแล้วมาซอยกูจะสู้ว่า ลางคนเพิ่น ได้หลายกว่า 1,500 ได้ลูกผู้นั้นแน่หลานผู้นี้แน่ลูกไผ่แน่ ลูกเขยแน่ไปว่าซั่น เพิ่มเติมกัน หลายกว่า 1,500 ก็มี 1,800 2,000 ก็มี นะครับ ใช้ลูกใช้เต้าละผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นประตูแม่ตาเฝ้าเงินเฝ้าซ่าน เป็นผ้าเย็นบุญได้ช่วยกองบุญกองกุศลต้นละ 1,500 บาท เลย ใช้ลูกหลานเพื่อกันหาเงินหาคำ เมื่อนี้มาพร้อมกันใส่บาตรใส่องค์ เพื่อเข้าที่ได้ ปีทางครูบาอาจารย์เข้าไปด้วย ครูบาอาจารย์เข้าห้องมา รออีกสักครู่ครับ น้อย ใส่เวลา เตรียมตัวลงมาแล้วล่ะ นี่เราเพื่อจะไปนี่เราล้างรถคันนี้ล่ะรถไปคันนี้ล่ะรถตู้คัน ไปสายที่ไปบนโต๊ะ เยี่ยมไว้ผู้ใส่แล้วถอนออกมาผู้ว่าใส่กันยับเข้าไป ธรรมดาถ้าเขาก็รอบของ บาดีว่า ครูบาอาจารย์เฮาบ่หลาย กับญาติโยมหลาย มันก็เป็นของธรรมดาละคอย เฮ็ดกันเอาคอยคุยกันเอา ว่าสิเหมาะสิควร ถ้างานของเขาสำเร็จด้วยความเรียบร้อย บุญกุศลของเขาก็ เรียบร้อย บ่มีกระดิ่งยืนเยี่ยงบ่มีบ่ ลุกบ่โลนนะครับ แสดงว่าเขาตั้งใจกัน พอสมควรใส่กันมาแต่หลาย มือหลายเดือนแล้วนะครับวันที่25 26เป็นบุญมหากฐินยิ่งใหญ่บ้านโคกคอนวัด ธาตุมีชัยของเขา เป็นนโยบายของพ่อแม่ครูอาจารย์ หาทุนสมทบ เพื่อให้เขาจัดฉลองพระอุโบสถจัดฉลองศาลาการประเรียนที่ยก ขึ้นไม่ปรับปรุงขึ้นไม่ เพื่อทั้งใต้ไปทำพิธีทางศาสนาได้ทั้งเครื่องกับทำพิธีได้นะครับ เพื่อความสะดวกญาติโยมเท่าหลาย ในที่ละนะครับก็เป็นการเป็นงานหลายเพราะว่าบ้านใน กับบ้านดวงหน่วยแน่บ้านโคกสีแน่ พี่น้องบ้านโพงบ้านคำเจริญแน่มาตุ่มมาโฮมกัน ทำบุญให้ก็อยากไปทำแหละพี่น้องทำนี่เขามีโอกาส มิฉะนั้นเพิ่นก็เลยพาเฮ็ดพาทำบุญกฐินมีแต่บ้านเพิ่น วัดใหญ่ๆเพิ่นวัดอื่นเพิ่น วัดขาดมีไส้บ่ทันมีกฐินสามัคคีจักเทีย พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นก็เลยตั้งนโยบายขึ้นมาพาเฮาเฮ็ด เป็นบุญกฐินสามัคคีขึ้น เฮาก็ได้มาร่วมกำลังร่วม ต่อยอด ให้ลูกให้หลาน ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสมบูรณ์แบบไปขายข้าวขายปลามาทำบุญทำกุศล บางคนสอนแล้วผมไม่เหยียบไว้ญาติผิดจริง มันก็ถูกต้องนะครับแล้วก็พอเรา นอบน้อมด้วยจิตใจของเขา นอบน้อมด้วยศรัทธาของเขา นะครับ ต่อไป แต่น้ำหน้าใจเดียวกันนะครับ ไปเลี้ยงไว้พุ่นละ ข้างในมันจะไปเลือกง่าย นะครับเอาไปพุ่นละ โอ้วันนี้มันนั่งข้า วัสดุก่อสร้างเข้าอยู่ เอาอันใดแล้วสำเร็จแล้วก็ไปจัดไปพุ่นละ ศาลาหุ่นของเขาครับ ในก่อในก่อในงอก แต่พอใหญ่สงแล้วว่าโอ้ยจะมานั่งไอ้แง่เลยว่าสั่นเราว่าจะฟอดเราด้วยนี่ เราอยู่ดีมีแห้งมีเวลากำลัง นั่งเป็นหุ่นโพ่หุ่นไส้แก่ลูกแก่หลาน เป็นรักไส้ของเรา บังหกก้อนเขาเหลือเล่าอยู่ รุ่นใหญ่ๆรุ่นเฒ่าๆรุ่นอาวุโสรุ่นอุปชา คือการเล่าทั้งที่ ชีวิต ดีตาดีนักไทยแข็งแรงก็จะเป็นวัยรุ่น เดี๋ยวตั้งให้แต่นั่นคือการ ผู้อาจารย์ที่ตลอด ขอให้ผู้ใหญ่เฮามีอายุวันนะสุขาภละ อาณามัยร่างกายเปล่งปลั่ง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าว่าเจ็บแล้ว แต่ว่าสู้เขาเรื่องความคิดรถนี่ นี่แหละคนที่อยู่กับบุญมันคือบารมีของเราเลยในบอกเรา รักษาสุขภาพ สำคัญบุญกินเป็นสำคัญ ลูกเต้าไทยคน บำรุงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็คือให้กับเขา บำรุงพุทธศาสนา กินท่าน ใส่บาตรถวายอาหารบิณฑบาตยามพุทธเจ้า ก็ได้บุญได้กุศล ปฏิบัติพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาก็ได้บุญได้กุศล ผู้คนให้กำเนิด ผู้คนเลี้ยงมาผ้าใหญ่ ผู้คนผ้าสางผ้าแปลงบ้านเมืองเขา บ้านโคกค้อน บ้านเก่าบ้านแก่บ้าน ทันสมัยนี่ละ ดึกดำบรรพ์ละโคกค้อนเป็นสีนี่ยังความยังไงครับผม ตาม ประวัติ ของเรา สีโคกค้อน บ้านตาด
ถ่ายยังกล้องนี่เขาให้ถ่ายเขาไม่ให้ถ่ายได้นี่
รุ่นเข้า
จะแม่นเว้ย
ก้อนเรา จะแยกจากโคกค้อนเข้าไป
ใช่เห็นบ่ บักเจ้าของบักถือกล้องก็จักไปไส
รักก็ได้ปี พระเจ้า ในเชิงของเขา
บ่ไปบ่ไปอย่ามาส่วนหนูไป
ในฐานะ
ถ่ายรูปบ่เยอะนี่
ในของเขา
จากหมาตาย
หาเรื่อง
กล้วยเต็มที่ดี
ในเขาไปด้วยกันหลักมาก
กล้วยเต็มที่
เขาตั้งอกตั้งใจก็ต่างมาก ต่างมากเลยที่ทุกคน ผู้หน่อยผู้ละ2,000 ผู้หมื่น20,000
ฮะ
จากที่เขามากเลยทั้งหน้าแน่ ทั้งตัวแน่ทั้งแน่แน่
เฮ้ย
ดูแน่
โอ้ยง
แต่มีห้องว่างแต่ตกลงมา
บักตู้นี่ <coughs> บักตู้นี่รับอันนั้นมันจักไปไส